และเราก็เข้ามาในหมู่บ้านลึกลับไดโนเสาร์กันแล้วนะคะ นี่อันแรกที่เราจะเห็นนี่ เห็นไหมเป็นไดโนเสาร์กำลัง กัด เจ้าไดโนเสาร์คอยาวอยู่นะ โอ้โห นี่เห็นไหมเขาจะทำแบบว่ามีเลือดอะไรด้วยเห็นไหม
เสียงอะไรอ่ะ
แล้วนั่นเสียงอะไรเนี่ย ได้ยินเสียงไหม โอ้นั่นดูสิข้างหลังต้นขาใหญ่ๆ ต้นขาใหญ่ๆคืออะไรเนี่ยพี่วัวพี่ควาย โอ้ พาไปดูหน่อยสิ ไหนลองถ่ายให้ดูหน่อย
โอ้โห
โอ้ โห นะอะไรนะ โอ้ คอยาวมาก ขยับได้ด้วยแล้วก็มีเสียงด้วยค่ะ มันคือพันธุ์อะไรน่ะ เราไปดูกันสิ ไปหาดูกัน นี่ มันก็คือพันธุ์
แบรคิโอซอรัส
แบคิโอซอรัสนะคะ มันเป็น ไดโนเสาร์ที่คอยาวมากๆเลย ยาวถึง 20-30 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดสูงสุดเลยนะ ที่ถูกค้นพบมานะ สู แล้วเนี่ยที่เนี่ยเขาทำเหมือนจริงมากๆ แล้วตัวใหญ่มากด้วย ขยับได้แล้วก็มีเสียงอีกด้วยนะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าตรงนี้ไหม มันจะเห็นไหม จะเห็นหน้าตาเขาไหม ว้าว เป็นสัตว์กินพืชขนาดใหญ่เลยนะคะ โอ้ แล้วเดี๋ยวพี่วัวพี่ควายเนี่ยจะพาไปชมชนิดอื่นๆกันนะ ไว้ติดตามชมในคลิปหน้านะคะ เจอกันนะ บ๊ายบาย